ครับสำหรับโครงการ EEC Code for the Future นะครับจะเป็นโครงการที่จะมีประโยชน์สำหรับคุณครูในพื้นที่เขต อี อี ซี สำหรับสพมชลบุรีระยองเราขับเคลื่อนกับการจัดการเรียนการสอนโดย coding หรือว่า อี อี ซี ในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับดังนั้นการเติมเต็มความรู้หรือว่าในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคุณครู สมรรถนะการจัดการเรียนรู้นะครับก็ต้องมีการพัฒนาต่อยอดด้วยเช่นกันโดยเฉพาะเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ก้าวล้ำอย่างรวดเร็วนะครับก็จะส่งผลต่อการศึกษาต่อการประกอบอาชีพในอนาคตดังนั้นคุณครูก็ต้องเสริมศักยภาพเรียกว่าสร้างเสริมอาวุธในการจะสอนนักเรียนให้ก้าวเข้าสู่การประกอบอาชีพในอนาคตนะครับ การประชุมอบรมแต่ละครั้งเนี่ยนอกจากพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็ต้องมีกิจกรรมเสริมทักษะเพิ่มพัฒนาทักษะให้นักเรียนด้วยโดยเฉพาะ skill ที่สำคัญนะครับนอกจากการจัดเรียนสอนในชั้นเรียนนอกจากการพัฒนาองค์ความรู้ด้วยตนเองก็จะมีการพัฒนาองค์ความรู้จากการเข้าร่วมการฝึกอบรมในสถานที่จริงหรือว่าการศึกษานอกสถานที่สิ่งที่สำคัญก็คือนักเรียนและคุณครูได้สัมผัสประสบการณ์จริงอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะต้องมีความจำเป็นในการต่อยอดพัฒนาเรื่ององค์ความรู้ต่อไปครับ